ทองราชาหรือแรดดง โอ้ย ฝรั่งเห็นต้องปิดตาครับภาพนี้ พบกับ เด่นเมืองสุรินทร์ คู่นี้ชกกันเมื่อวันที่ สามกรกฎาคมนะครับปีสองพันห้าร้อยสามสิบหกปีที่แล้วครับคุณสมมาตร
ครับเป็นคู่มวยดูเดือดประจำเดือนของศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้มครับ
หลายท่านได้ชมการถ่ายทอดทางโทรทัศน์ไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็มีจดหมายเข้ามาจำนวนมากทีเดียวครับว่าคู่มวยคู่นี้ครับซึ่งเป็นคู่มวยเรียกว่า
หัวหน้าคณะและผู้จัดการคือนายอมร
ให้มันแตกไปเลยดีกว่าครับเพราะเลือดท่วมจริงๆนะครับ
อมรรัตน์รักวานิชนะครับเทรนเนอร์คือรักแท้เมืองสุรินทร์เมื่อเช้ามาหนึ่งร้อย
ครับดูเดือดประเภทเลือดท่วมเลยครับ แล้วก็หลายคนอยากจะดูซ้ำอีกนะครับในความซาดิสของ
เก้าปอนด์ครับ
ยกที่หนึ่งนะครับนาทีระทึก
มวยคู่นี้
ครับ
ใจมาถึงแล้ว
เรียกว่าเป็นคู่มวยซาดิสก็ว่ากันอย่างนั้นเลยครับ
คือเด่น
ครับ ดูกันให้ดีๆนะครับ
น้ำหนักคือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เท่ากันนะครับ
ฝ่ายทางด้านเหนือธรณีนั้นจะได้ชื่อว่าแรดดงจอมพลัง
คุมเกมเดินบุกเข้าไป
ซึ่งถอยหลังไม่เป็น
ครับรู้สึกจะชกกันที่พิกัดน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบแปดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ
เด่นโยนเข่ามาทีนึง
ครับประมาณนั้นครับสำหรับคู่นี้ทางด้านเด่นเมืองสุรินทร์นั้นเป็นมวยที่มีอาวุธหนักหน่วงนะครับแต่ว่าหัวใจรู้สึกจะมีมีตีนนะ
เดินถีบเข้าไปอีก เด่นโยนเข่าอีก
ครับ
ฮะเป็นเปิดใจน้อยหน่อย
วันนี้ไอ้แรดดงจะแรดสม
อายุ ยี่สิบหกปีครับมวยบุรีรัมย์เจอกับมวยขอนแก่นครับเหนือธรณีมวยขอนแก่นมวยบ้านไผ่นะครับอายุยี่สิบสองปีแล้ว
เด่นเตะซ้ายเข้า มาดูว่าใครจะน็อกใครนะครับใครพากลงง่ายๆโดนแข้งซ้ายของเด่นไปแล้ว
ครับ
มาปีนี้ก็ต้องเป็นยี่สิบ
ร้อยยี่สิบเก้าปอนด์เท่ากัน
ยี่สิบสาม เต็มครับ
ยี่สิบ
นี่ไอ้
ย่าง
สามเต็ม
แรดดงนี่ถอยหลังไม่
ยี่สิบสี่
ฮะ
ได้นะครับเสียชื่อเสียประวัติ
กรรมการผู้ห้ามนั้นนายแหยมนะครับ
ต้องเป็นฝ่ายเดินอย่างเดียว
ก็มีเสียงคุณสมิงขาวนะครับคือคู่มวยคู่นี้ถ่ายทอดสดทางช่องห้า
เล็กๆแต่ว่าใจเกินร้อยสาวหมัดเข้าไปโดนซ้ายของเด่น
ฮะ
สี่ทุ่มถึงสองยาม
ครับ
เด่นในชกสั้นๆนะครับ
ศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้มท่านผู้ชมจำนวนมากทีเดียวครับชมแล้ว
เด่นโยนเข่าอีกทีนึง
แต่ว่าเสียงเรียกร้องคุณขอมานำมาให้ท่านได้ชมครับ เป็นคู่มวยซึ่งว่ากันว่า
เตะซ้ายเข้าลำตัวอีก พยายามเตะกันไว้
อีกคู่หนึ่งครับซึ่งแฟนมวยไม่ลืมนะครับ
ฝ่ายเดินต้อนเตะขวาเข้าลำตัว
ครับเป็นมวยที่เรียกว่าพลิกประวัติศาสตร์ในการต่อสู้กันนะครับคือฝ่ายเ
ครับ
วันนี้เด่น
หนือธรณีนั้น
บุกไม่ออก
เรียกว่าเจียนอยู่เจียนไป
เดินนี้ยังเป็นฝ่ายเดิน
ครับ
นะครับแต่ว่ามาพลิกสถานการณ์ได้ส่วน
บี้เข้าไปอีก ทะเลาะ
ชมกันต่อเลยครับ
จะพลิกไงฮะฮะเดี๋ยว
เข่าเข้าไป
พลิก
เราดู
เต็ม
อย่างไรครับโดน
ฮะ
ลิ้นปี่เลยครับเดินยัง
อาวุธอะไรกันบ้างเนี่ยท่านผู้
ฮะ
เฉย
ชมจับตาดูนะครับ
โยนมาโยนมา
นี่เป็นหนึ่งและสองรวมกันครับ
ฮะ
ฟันศอกอีก
ท่าน
เรา
ขนาดหน้าตาเละนี่โดน
ที่ชมแล้วก็ชมอีกครับคู่มวย
ชม
ศอกงัด
คู่มวยคู่นี้ถึงเลือดนะครับ
โอ้นอน
ครับถึงเลือดและถึงความเร้าใจ
ต่อยใครก็แล้วแต่นะครับหน้าตาเละ
ครับ
นะครับสองนับแล้วยังพลิกมาได้ยังไงดูให้ดีครับ
ยังเฉยเลยเหนือธรณีนี่ เดินบุกเตะขวาเข้าลำตัวอีก
เด่นเมืองสุรินทร์ก็แข้งซ้ายหมัดซ้ายโดนแล้วครับ
เด่นโยนเข่าต่อยเข้ามาอีก มาซ้ายอีกหมัดหนึ่ง
ฮะ
เหนือธรณีโดนเริ่มจะโดนเดิน
เหนือธรณีทนอย่างเดียว
และดงเดินครับ
ทะเลาะไม่เลิก
สาดแข้งขวา
ฮะ
เอาครับเบิ้ลสองแข้งแล้ว
ตามเตะขวาลำตัว มาลูกถีบลูกนี้น่ากลัวนะครับ
ขึ้นมานั้นบอกราคานิดก็ได้ครับ
ฮะ
ถีบนำอย่างเดียว
ก็แฟนบอลล็อกก็เชียร์โอ้ยครับ
โอ้โหโดนเข่าเข้าปลายคาง
ฮะทั้ง
แหมอย่าเพิ่งราคาอย่าเพิ่งรู้ครับโดนครับ
ได้พูด โดนเข่าฮะ
โดนเสียบครับเสียบปลายคางครับด้วย
ฮะ
โดนเข่าเข้าปลายคาง
เข่า
ฮะ
เลยทีเดียว
โอ้โห นี่ครับนี่คืออาวุธมวยไทยครับ
โอ้โหลูกนี้เด็ด
ฮะ
นานๆเห็นทีนะครับเอาเข่าเสียบกระโดงคางนี่
ทำศูนย์เตะซ้ายถูกอีก ต่อยซ้ายเข้าหน้าต่อยซ้ายเข้าหน้า
จะหล่นไม่หล่นครับ
ครับ
ต่อยซ้ายเข้าหน้าอีก
เอาละครับตามด้วยหมัด
ต่อยซ้ายเข้าหน้าต่อยซ้ายเข้าหน้า
ตามด้วยหมัดแล้วครับเด่น
ฮะ
ตัวเองมาซ้ายหนักเป๋แล้วครับเมาแล้วโอ้ยดูครับขาขาเป๋เลยครับ
มา โอ้ยเนี่ย เสียศูนย์
ซ้ายยัง
แหลดดง
ลงเหมือนกันนะครับ
เสียศูนย์
โอ้โห
ใจ
เราดูว่า
ดูครับ
ยังดีเอาแป๊บ
โอ้โห
หล่นครับ
มาพี่แหยม
นับไหมนะแหยมนับไหมแม่ไม่นับครับลูกมายังเป๋อยู่ครับโดนอีกแล้วโดนโดนอัป
ครับ ฮะ
เสี่ยงชีวิตนะครับลูกนี้
คัตซ้ายอัปคัตซ้าย ฮุกซ้าย
โอ้
เด่นต่อยซ้ายเข้าหน้าต่อยขวาเข้าหน้าต่อยซ้ายเข้าหน้า
อัปคัต ฮุกซ้าย ซ้ายตรงซ้ายกกหู
โอ้โห เป็น
คีบลงมาแทง
เป็นชุดนะฮะชุดใหญ่ๆจริงๆนะฮะ
เรียกว่ายำเลยครับ
โอ้โหดูฮะอัปเปอร์คัตนี่สี่ห้าหมัด
โอ้โห ไม่ทราบว่ายืนอยู่ได้อย่างไรครับดูเหนือธรณีครับโอ้โห
อ่า ครับ
ขานี่แกว่งไปแกว่งมาแล้วครับติดเชือกแล้วหล่นไหมยังไม่นับนะครับ
ฮะ นะ
หล่นแล้วนับไหมนะอย่านับแล้วครับสอง
โอ้โห
โอ้โหทนจริงๆเลยนะครับเหนือธรณีครับ
สามสี่ ห้า
ดูฮะขาดูฮะดูขาคุณเปียก
หก เจ็ดโอ้โหแปดนับถึงแปดเอาครับโดนโดนอีกแล้วโดนครับนับแปด หนึ่งนับแล้วนะครับซ้ายตรงอัปคัตอัปคัต อัปคัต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 
โอ้ โอ้โห
หล่นไม่หล่นหล่นไหมหล่นไหมไม่หล่นตามครับตามวินาทีทองสาดแข้งยิงหมัด
ไม่จับนะครับไม่จับ
อัปคัตโอ้นับครับต้องนับครับกรรมการตัดสินถูกต้องแล้วครับคุณสมบัติ
ถูกครับแต่ว่าจับได้นะฮะจับแพ้ได้เลยนะคุณเปียกลูกนี้
ครับแต่ว่าถือว่าให้โอกาสนักมวยครับสองนับครับโดนนับแปดครับหรือไอแรดดง
ฮะ ครับ ฮะ
สองนับหมดยกช่วยครับระฆังช่วยโอ้โห ชมภาพช้าครับแม่
ครับ เหลือเท่านี้ได้ระฆังช่วยจริงๆเนี่ยลูกนี้เป็น
ลูกนับที่สองผมว่ากรรมการเปิดโอกาสให้นักมวยนะครับเพราะว่าเห็นว่าสภาพที่จริงจะจับก็น่าจะจับได้ครับ
ฮะ แม่จับมานะครับถึงกับเทคนิคนะลูกนี้ต้องเทคนิคแน่นอน
ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมติดตามดูนะครับมวยเหนือธรณีโดนสองนับครับยกเดียวนะครับ
แต่ว่าประคองตัวไม่รอดนะฮะตอนหมดยกเนี่ยดูภาพช้าก็จะเห็นนะ
เรียกว่าโดนอย่างสาหัสสากรรจ์เลยครับ
ขาเนี่ยเป็นเลขแปดเลยนะปิดไปปิดมาเลย
ครับ ซ้ายกกหูครับซ้ายกกหูขวากกหูอัปคัตขาเริ่มอ่อนแล้วครับแลดดงแล้วครับ
เนี่ย ฮะ นั่นดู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 
ดูครับดูขาขวานะครับยืนไม่อยู่แล้วครับ
ฮะ
มีขาซ้ายยืนอยู่เท่านั้นครับขาขวาในใช้ยันแล้วครับ
ครับ
โดนอีกครับตรงนี้ครับ
คว่ำฮะ
นี่ครับ ช่วงนี้ยังไม่นับนะครับ
ครับ
ล้มแรกนี่ยังไม่นับ
เพราะกรรมการล้มลงไปด้วยฮะ
ครับ
ถ้าไม่ล้มก็ต้องนับลูกนั้นแล้ว
ว่ากันต่อครับชุดนี้โดนใหญ่ๆเลยนะครับ
พูดถึงหัวใจแล้วเหลือเกินเลยนะฮะนี่อยู่ด้วยหัวใจนะคุณเปียกฮะเหนือธรณีนี่
ครับ แรดดงนั่นว่าได้มานี่ใช้ยาเขานี่แม่ไม่ใช่ว่า ไปเสี่ยงเซียมซีมานะครับ
ไม่ได้ฮะ
มหาชนตั้งให้เลยนะครับแรดดงแนวแรดจริงๆนี่ยังโดนอีกนะครับโดนยำเละเลยครับว่ากันอย่างนั้นเลย
ฮะ ครับ
อัปคัต
นี่ฮะ
อัปคัต
มา
เกี่ยวไม่ติดแล้วครับนี่ครับต้องหล่นครับ และนี่นับไปแล้วนะครับ
ฮะ
ดูอีกมุมครับ
นี่อ่าต่อย
พยายามจะเกี่ยวครับพยายามจะแก้ไขสถานการณ์ครับแต่ว่าแหมหมัดของเด่นนี่มันมาตลอดครับ
โอ้โห โอ้โหนี่อย่างนี้ลำตัดแม่ประยูนยังไงงั้นเนี่ย
ครับ
ลอยไปลอยมาเลยฮะ
แหมมั่นใจครับเด่นมั่นใจว่าลงลงแล้วนะครับยังไม่ลงครับตามขยี้ซ้ำครับ
ฮะ ฮะ โอ้โห
ติดเชือกแล้วสาดแข้งครับ
นี่
ปังครับ ชมกันต่อครับราคาไม่ต้องพูดแล้วนะครับไปไกลแล้วครับ
เราทำ อ่า
ขึ้นมานั้นราคาอยู่แดงครับตอนนี้
ต้องเป็นห่วงครับคุณสมิงขาวแกลอยเข้าไปแล้วเด่นมีอัปคัตซ้ายเนี่ยจุดนี้นะฮะตีเข้าไปเด่นนี่นี่ก็
น้ำเงินได้เปรียบสุดกูครับบนล็อกนั่นแหม หาท่านรองแทบไม่เจอแล้ว
ครับตลอดไม่ตลอดตอนนั้นเอง
เดี๋ยวก็รู้
ครับเล่นกันว่าหล่นไม่หล่นครับยกนี้นะครับ
ฮะจะได้รู้กัน ฮะ ฮะ
ว่ากันต่อครับ
เดี๋ยวเถอะ
น้องทำไปขอพี่มั่ง
อะไร
เอาแล้วครับ
เกิดขึ้นได้คุณโกลัด
ขอพี่มั่ง
เดินแล้วครับฟันศอกแทงเข่าครับ
เอาแล้ว โอ้
ใครที่เชียร์แลดดงเอาไว้นี่ข้ามไปทางน้ำเงินหมดแล้วนะครับ
นาทีนรก
ครับ
ตอนนี้เพราะว่าได้นับตั้งสองนับ
สองนับมาแล้วจะไปไม่รอดเลย
ชมกันต่อครับชมกันต่อครับท่านผู้ชมครับ
เล่นสองอย่างเดียวปักสาแหวกมาอย่างเดียว
มวยโดนสองนับครับแรดดงโดนสองนับแล้วมีอะไรเกิดขึ้นครับ
ขอพี่มั่ง ขอพี่มั่ง
ฮะ
เดินแล้วครับ
ทนได้หรือเปล่า
บี้ติดติดแล้วครับ
เด่นยังไม่ทันตั้งตัวนะครับโดนยกนี้ออกมา
อือหือดูหัวใจหัวใจของเหนือธรณีนะครับ
ยกนี้โดนไปหลายขนาดแล้ว ตั้งหลักไม่ทัน
ก็อาศัยปังตอนะฮะเป็นหลักนะ
รับไปเละ
ครับ
ตามหลักภาษามวยแล้วคือโดนสองนับจะไปไม่ไปแหล่แล้วก็ต้องเสี่ยงด้วย
เลยฮะ ยังฮะคุณสมิงขาว
เดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่ง
ปังตอก็คือศอก
หนึ่ง
ศอกเลย
สั้นนะ
ก๊อกสอง
ครับฟัน
ฮะ
ก๊อกสาม
เข้าไปครับฟันแล้วก็แทง
ครับ
ระยะยัง
นี่นะโอ้โหเนี่ยนะนะ
โอ้ยโดนกระโดงคางแล้วครับเด่นโดนแล้ว
ฮะนั่นฮะ
ไหม
ลงไม่ลง
โดนศอก
อยู่ได้
ฮะ
ศอกอีกแล้วครับ
หรือเปล่าหัวใจ
ฮะว่า
อัปเปอร์คัต
หัวใจ
ฮะมีทั้งศอกคว่ำศอกหงาย
อะไร
ครับ
มีหมดฮะ
จะเกิดขึ้นคุณโบรัส
เอาแล้วหุ่นยนต์
แต่เด่นก็สู้สุดชีวิตนะครับรายนี้พอได้โอกาสก็ตวงเอาหนักๆ
แตกแล้วครับ
นี่แหละครับพาโลกทีวี
เหมือนกัน
ต้องมีอย่างนี้นะครับช่องห้าต้องมีอย่างนี้
คู่นี้นายว่าถ้าไม่ถ้าครบยกนะฮะคุณเปียกฮะจะได้ทั่วดูเดือดประจำประจำปีเหมือนกันนะ
แผ่โลกทีวีไม่เป็นโอ้โหเลือดท่วมจอแล้วแล้วนะครับเลือดท่วมหมดแตกแตกครับ
ครับ
โอ้
แต่จบลงแค่ตรงนี้นะครับ
อ่า
จบลงแค่ยกนี้ครับมวย
มวยนักมวยทั้งคู่ใจดี
อ่า
ท่านผู้ชมชมแล้วครับ
มากๆเลยนะครับ
นี่เป็นฝ่ายลุยอีก
หลายท่านคงชมไปแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มารีแมตช์
เอา ศอกซ้ายฟันด้วย
โอ้ยอ่า
เป็นแมตช์แตกแล้วครับได้เลือดแล้ว
หัวใจอยู่กันด้วยหัวใจแล้วคุณสมิง
อ่ายัง
เด่น
ขาว
ยังไม่ออกเท่าไหร่นะ
เป็นเอา
อ้าวเริ่มจะโอ้โหขาแข้งก็
หล่นลงไปอีก
ยังเหมือนเดิมยัง
นายแหยม ไล่ไล่เข้ามุมครับเดี๋ยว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 ไปหาแพทย์พบแพทย์ก่อนน้องพบแพทย์ก่อนผมจะสู้
สองนับกับหนึ่งแตก ไม่แน่แล้ว
เด่นไม่ยอมอ่ะเด่นไม่ยอม
แม่ดูครับ
ไม่ยอมให้ดูแผล
อ่า
บอกให้พบแพทย์ก่อน
กำลังมันนะบอก <laughs> อยากจะ
ครับ
หมอให้ผม
ต่อยอีก
แพทย์สนามขึ้นมาไหวไหม
ชกครับ
ขอชกครับขอชก
โอ้ยท้องแผลด้วยคุณสมิงขาว
แต่ที่แสกหน้านะ
ชกได้ครับชกได้ว่ากันต่อ
ต่อยได้นะครับ
เอาแล้วเข้ามาโอ้
ครับ เอาแล้วครับ
ไปอะไรอีกแล้ว
ลูกนี้อันตราย
อีกคนหนึ่งแต่อีกคนหนึ่งเสียสองนับว่ากันต่อครับยุ่งแล้วครับบนล็อกเวลานี้
ตั้งหลักได้แล้วตั้งหลักได้แล้วตั้งหลักได้แล้ว
ยุ่งกันแล้วครับท่านต่อ
บวกกันด้วยศอก
ใครที่ต่อน้ำเงินเอาไว้นะครับ
ว่ายังไงเต็ม
ดูนะของ
หัวใจ
จอไปหมดแล้วคุณ
ของแข็งๆทั้งนั้นนะ <laughs> ไม่มี
โอ้โหดู
ไม่มีของนิ่มเลย
เด่นโดนบ้างเอา
นี่ครับนี่คือคู่มวย
โอ้สองนับ
เลือดท่วมผ้าใบนะครับอย่างนี้โอ้โหดูเลือดออกเยอะซะด้วยครับ
โอ้ยฟ้าจะผ่า โอ้โอ้ยโอ้โหหน้าผาก
ทาซานก็โหแล้วครับ
ฮะ
แผลใหญ่นะฮะ
โหว่าทารุณทารุณครับจะให้พบแพทย์เป็นครั้งที่สองครับเพื่อให้จับแตกครับจับ
การุณฮะฮะ ครับ
ตะลึงกันหมดทั้งสนามแล้ว
แพ้เทคนิคน็อกเอา
ฮะ
คุณสมิงขาว
แหมโอ้โหตายแล้วฝรั่งปิดตาแล้วครับฝรั่งปิดตา
โอ้เลือด
โอ้โห
แล้ว
ตอนนี้ท่วมหน้าเลยฮะเลือดเต็มหน้าเลยที่ดูกันอยู่
อืดูครับ
ฮะ
วินาทีทองของเหนือธรณีก็มาถึงเหมือนกันเลยครับตรงนี้ครับ
ครับ
ศอกนำชัยมาแล้วนะครับ
ครับ
ยกสองสองนับนะครับ
บีดบีดตลอดบีดติดติดแล้วแทงกดลงมาแทง
ยกนี้โดนยำยกนี้โดนย
ต้องยกสาม
รับแล้วครับ
เหลือสามสิบวิคุณสมิงขาว
ช่วงนี้เด่นทำท่าจะถอดแล้วนะฮะคุณเปียก
ครับทั้งยกเลยนะครับคือรับทั้ง
ทำท่าจะถอดรับ
กายดูแผลไหม
ยกครับ
ทั้งยกฮะ
แตกด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวนะแยมว่าไงนะแยมพบแพทย์ครับนะแยม
ดูไหม อ่าดูอีกหนหนึ่งหนาวแล้ว
น้องๆมาพบแพทย์ก่อนโอ้
หนาว
ฮะ
โหดูครับ
อะไรก็เกิดได้
เออแรง
ดูเด่นครับ
แฟนมวยนี่นะฮะ
เด่นบอกสู้ต่อขอสู้แพทย์ว่า
โอ้แต่ใจนี่ยังเหลือเกินนะครับ
นี่
ไงครับ
ว่ายังสู้ไหว
ไหวไหมดูครับดูไม่ไหวครับโอ้โหดูครับ
ไหวไหมหมอไม่ไหว
คือไปแตกก็ต้องแสกหน้านะฮะเลย
ฟ้าผ่าโดยไม่มีฝน
ครับอันตราย
ไม่เป็นอันตรายฮะ
สำหรับเหนือธรณีนะครับ
โอ้โหถือว่าเป็นบาดแผลอันตรายครับแพ้เทคนิคน็อกเอาท์ครับแพ้แตกนั่นแหละครับโอ้
ขอภาพช้าๆเถอะครับ
ฮะ
โหพลิกล็อกถล่มทลายครับอย่างนี้
ศอกนี้เป็นไงฮะศอกนี้
โดนเต็มๆเลยครับ
ปลายคางนะฮะ
แม่ครูตุ้ยแก้มวยมานะครับพูดถึงว่ามวยตัวเองโดนสองนับยกหนึ่งยกสองนี่ครับแล้วมาแก้ยกสามเป็นอย่างนี้ครับ
ครับ ฮะ ฮะ เป็นอย่างนี้ฮะ
ทำให้สถานการณ์พลิกผันไปได้ถึงขนาดนี้ครับผมว่าต้องปรบมือให้ครูตุ้ยเลยครับ
ว่าฮะเพิ่นกับแม่ไม้ฮะแม่ไม้ศิลปะมวยไทยอยู่แล้ว
ครับ ปกติแกก็เก่งอยู่แล้วครับแต่ว่า
เก่งอยู่แล้ว
รายการนี้ขอติดดาวให้แกสักห้าดาวครับ
ห้าดาวไปเลย
เอาไปห้าดาวครับคุณตุ้ยครับ โอ้โหถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมดองครับว่ากันอย่างนั้นเลยครับ มวยโดน
ครับ
นับแปดสองนับกลับมาพลิกชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ได้ครับ
อ่าก็พลิกล็อกครั้งมโหฬารฮะ
ครับ
ตอนนั้นก็เรียกว่าตอนที่สองนับนั่นก็จะไปอยู่แล้ว
ครับ
ตอนนั้นราคาไม่ต้องพูดถึงอย่างที่คุณเปียกว่านะครับท่าน
ท่านต่อสะอื้นนะครับ อย่างนี้
สะอื้นเนี่ยเหงื่อเหงื่อตกไปตามๆกันนะ
ครับ ใครที่ขึ้นมาถือแดงไว้
ฮะ
ก็ข้ามไปน้ำเงินครับ แล้วเสร็จท่าสุดท้ายน้ำเงินแพ้
อ่า อ่า
แม่เดินตัวเบาครับกลับบ้าน
อ่าเขาเรียกว่าข้ามฟากฮะ
ครับ <laughs> นี่คือภาพ แห่งความดุเดือดเร้าใจครับ เมื่อปีสามหกกับเดือนกรกฎาคม
ครับ รายการคู่นี้ก็มาจากศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้ม
ครับถ่ายทอดไปทั่วประเทศหลายท่านได้ชมไปแล้วครับ แต่มีจดหมายเข้ามาเยอะจริงๆครับว่าขอดูอีกทีเป็นอย่างไรครับ
ครับเราจะพยายามเราจะพยายามนะครับ
ครับ
นำคู่มวยดูเดือดอย่างนี้ตามที่แฟนๆเรียกร้องมาเสนอให้ชมกันในรายการมวยไทยสถานโลกนี่แหละครับ
นี่คู่นี้ครับ เป็นคู่ตัวอย่างครับ หมัดมวยนะครับคุณสมมาตรก็มันมีอะไรเกิดขึ้นได้เสมอครับชั่ววินาทีเดียวนี่ครับ
ฮะ ครับ แล้วก็มีคำนิยามฮะมวยไทยเหมือนกล้วยปิ้งฮะพลิกไปพลิกมาตลอดนะถ้าคือไม่พลิกไม่
ครับ ครับ แต่ว่าถ้ามวยไม่พลิกนี่แฟนก็ไม่ค่อยชอบนะครับ
<laughs> ไม่เคยชอบฮะ
มวยมีดูดูมวยพลิกไปพลิกมานี่แฟนที่เข้าไปชมก็ตื่นเต้นเร้าใจแล้วก็
ฮะ
มันสนุกสนานในการชมไปด้วยนะครับ
คุณเปียกดูแฟนมวยที่ดูเนี่ยขนาดนี้เป็นรายการถ่ายทอดสดนะ
ครับ ก็แน่นนะครับ
คนก็ยัง แน่นนะฮะนะศึกศิลปะมวยไทยในขนมต้ม
ก็เป็นคู่มวยซึ่งแฟนๆชื่นชอบครับ ดูหน้าตาของเด่นครับ
ครับทำ